สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พามาชม สวนไร่มันสำปะหลังนะครับ นี่คือมีพื้นที่ทั้งหมด7ไร่ อายุ5เดือนบริบูรณ์นะครับ5เดือนเต็ม กับอีก5เดือนเต็มนะครับ อายุ5เดือนเต็ม มาดูต้นนี้ก็ได้กันครับนี่ ผมสุ่มนะ ต้นนี้ยังไม่ลงหัวนะครับ เพราะว่ามันขึ้นช้า ต้นนี้ ความสูง1เมตรนะครับ1เมตรกว่า มาดูหัวมันจะดกไหมครับ ผมกำลังขุดคุยอยู่ กำลังควัดให้ดูอยู่ครับ มันก็ยังเป็นหัวอยู่นะครับนี่ ก็โอเคนะ1 2 3 4นี่นะครับ ตัวนี้ หัวนี้นะ4 5 6 7 8คนละหัวนะครับ9 10 11นี่ หัวนี้นะ เห็นไหม11 12มีทั้งหมด12หัวนะครับ ต่อมาผมจะเอาต้นนี้นะ ผมขอ กบดินก่อนครับเดี๋ยวมันตาย อากาศร้อนนะครับ40กว่าองศานะครับไม่ใช่ขี้ๆนะครับนี่ มาดูต้นนี้กันครับนี่ ต้นนี้ครับว่ามันจะ มีหัวไหม มาดูกันเลย นี่ไม่มีหัวครับมีแต่รากไฟทั้งนั้นเลย เอาดูดิแค่นี้ เห็นไหมครับนี่ เอา เฮ้อ แล้วจัด เฮ้ผมเจอ RPG ผมแล้ว เอาละผมเจอลูก RPG แล้ว <laughs> ลูก RPG ลูกที่หนึ่ง อ้าวนี่ครับลูก RPG น้อย โอ้ยมันแตกนี่ครับ ทุกท่านเห็นสังเกตไหม ทุกท่านเห็นไหมนี่นี่นี่ นี่ร่องมันแตกเนี่ย ต่อไปมันก็จะเน่านะครับเนี่ย หัวนี้ครับผมต้องเอาออกเลยเนี่ยเห็นไหม มันแตก นี่มันแตก นี่คือ ทำไมมันแตก เพราะมันแรงเกินแล้วก็ฝนตกมันถูก ก็คือมันแรงจัดแรงจัดแรงจัด พอฝนมันหลงฤดูครับตกมาครั้งหนึ่ง มันกำลังสร้างหัวหัวแตกเปาะเลย มันก็เป็นส่วนน้อยครับเนี่ยส่วนน้อย คือผมก็ ทิ้งเลยเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย หัวเนี้ย หัวนี้ก็แตกนะ อย่างต่อไปมันก็จะเน่านะครับเนี่ย เพราะว่ากลิ่นเน่ามันออกแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับสองหัวนี้แตก แต่ว่าหัวนี้ไม่แตก เนี่ย สมบูรณ์อยู่4หัว เน่า2หัว นะครับ สาเหตุ เห็นจะชัดนี่ สาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากน้ำฝนครับก็คือมันแล้งจัดแล้ง ก็คือพฤศจิกาฝนไม่ตกธันวาฝนไม่ตกมกราฝนไม่ตกกุมภา มีนา เมษา ช่วงเดือนมีนาครับฝนตก2ครั้งเนี่ย ก็คือก็คิดสภาพดูกันแล้วกันครับว่า3เดือนฝนไม่ตกเลย ผมก็ฉีดน้ำมาขี้หมูฉีดฉีดฉีดพอฝนตกครั้งปุ๊บ มันถูกน้ำฝนหัวมันนะครับ มันถูกน้ำฝนมันก็แตกเปาะเลยเนี่ยพอแตกปุ๊บ ตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะเน่า เนี่ยมันจะเน่าครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับเนี่ย พอนานเข้านานเข้ามันก็จะเน่า ตัวนี้นะครับที่ผมหาอยู่ หลายรอบเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ครับให้ทุกท่าน ถอนทิ้งเลย หรือไม่งั้นก็ ขุดแล้วก็ หักออก ตรงนี้นะครับอันตราย พอมันนานเข้ามันก็จะเป็นเชื้อราเชื้อเน่าเชื้อเน่าผลสุดท้ายก็ทำให้โคนตัวนี้โคนต้นนะครับเน่าไปด้วย นี่แหละ ตรงนี้สำคัญเห็นไหมครับเนี่ย น้ำหนักก็มีนะได้ประมาณ1ขีดนะครับเนี่ย หัวไซส์เนี่ยได้ประมาณ1ขีด สุดท้ายนี้ผมก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโชคดีปลอดภัยครับผม